สวัสดีครับ แวะดูก่อนได้นะจ๊ะ
มีข้างบน100จ้ะมี100มี50ราด แต่นุ่มๆเลยนะคะ
มีราคามีกับข้าว
50 บาทจ้า
เลือกได้นะจ๊ะ
สับไหมจ๊ะ สับนะ
จ้าสักครู่นะครับ
อ่า
ข้าวเหนียวทุเรียนจ้า
เดี๋ยวเอาแบบ
ใช่จ้า ข้าวเหนียวทุเรียนนี้จ้า
ก็นางจะไปเดิน
จ้าขอบคุณมากครับ
เอามัน
ที่จับ
เรียบร้อยค่ะ
ข้าวมีข้างๆนะครับ
50 บาท
ข้าวเหนียวทุเรียนกันเลยจ้าพี่พี่จ๋า
200ไม่อยู่
ทำสดๆใหม่ๆกันเลยนะคะ
อืม
เพจอะไรคะเนี่ย
NaMor ครับ
หน้าหม้อ
950
เอาน้าไก่จ้าอะไรดีคะพี่ ตู้เจ็บไก่ได้ไหม ได้ค่ะ 40 บาทใบละ10 บาท น้ำมาไหมจ๊ะ ไม่เลย เอาเนาะ ขอบคุณมากนะคะ50จ้า
นี่ครับดูก่อนได้จ้ามีราดข้าวมีกับข้าวนะคะ
เอาหน้าไก่ไก่ต้มโค้กจ้า
เลือกได้เลยจ้า
ไม่ได้เลยค่ะ
แบบไหนดีจ้า ได้จ้า ได้จ้ะ ช้อนส้อมอยู่ด้านข้างหยิบได้เลยนะครับ 500มีไหม
ไม่มีแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาไหมแลก
สักครู่นะจ๊ะ